ให้เสียงภาษาไทยโดย HangBao Studio
สุขสันต์วันเกิดจ้ะลูกเลสทีนี้ลูกก็อายุสิบขวบแล้วนะ นั่นก็แปลว่า เลิกดูหนังโป๊แล้วนอนชักว่าวอยู่ในห้อง แล้วออกไปจับโปเกมอนได้ละไอ้สัตว์บาย
เฮ้ยวันนี้ไอ้หัวไข่ถึงเวลาผจญภัยของแกแล้วเชิญเลือกม่อนเลย
จันโอชา
เปิดก่อนดิสัตว์
มีให้เติมไหม
จัดไป
เออลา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 
พูด
ไอ้เย็ดแม่ มาคุณภาพทุกตัว เอ่ออ่ะมึงเอาไอ้เฮียเนี่ยไปแล้วกันเก่งเหมือนกันนะ
Yeah!
ยี่ฮ่าไอ้น้องเฮียนี่มันเป็นของกูแล้วเฮ้อ อย่ามันหน้าโง่เข้าใจไหมไอ้หัวควยเล็ดเฮ้อ ให้คุยแล้ววะ
ไปก่อนดิสัตว์
เฮ้ยต่อยกูป่ะ
ต่อยกูเปล่า
ต่อยกูป่ะต่อยกูป่ะต่อยป่ะ
ต่อยป่ะต่อยป่ะต่อยป่ะ โอ้ยคันควย
ต่อยกูเปล่าอุ้ยผีนี่หว่า กูป่วย ปูเฟิน กูป่วยอีกแล้วเพิ่งหายเองอีเหี้ย
โคเคน โคเคนทำผิดกูแล้ว
ใครคือที่หนึ่งกูเนี่ยแหละคือที่หนึ่งใครมันหัวควยก็มึงไงหัวควย อุ้ย โปเกมอนน้อยของฉัน ลาลาลาอืมเฮียอะไรเนี่ย อ๋อไอ้หนูทำดีมากแต่ยังมีโปเกมอนอีกเป็นล้านตัวให้เองไปจับนะโชคดีนะ